你好ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สวัสดี ปีใหม่ของตรุษจีนนะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนก็พี่ตาก็สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยและชาวคนจีนที่แวะเข้ามาเห็นคลิปพี่ตานะคะวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ของคนจีนก็สวัสดีนะคะ ซินเจียยู่อี่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันนี้พี่ตานำเสนอเมนูไม่เข้ากับทรงผมเลยค่ะ ขนมจีนยำน้ำปลาร้านะคะทุกคนเนาะ ใครผ่านมาทาง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ใครผ่านมาใน YouTube ของพี่ตาก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตา in Sweden ด้วยนะคะตื่นเต้นติดอ่างวันนี้มีความสุขเป็นวันตรุษจีนนะคะทุกคนนะ มาขอลงมือกินแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ กินแล้วนะคะ ผักเราก็มีเยอะอยู่ค่ะทุกคนมีพงมีผักมีมะ อันนี้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ ของเราก็ตัวปลาทูแล้วก็ถ้ากินหมดหรือกินไม่หมดก็อย่าว่ากันนะคะขอใช้ส้อมนะคะวันนี้นะคะทุกคนเนาะ โอ้ยกลืนน้ำลายก่อนนะคะทุกคนมันคอแห้ง วันนี้เราคอตุ่มเราสวยมากถูกใจอีแป้นเหลือเกินทุกคนเจ้าขา ขอกินแล้วนะคะคำแรกแข่งหมานที่เขาว่านั่นแหละ เราก็ทำมาเยอะนะประมาณ2 กิโลนะคะทุกคน มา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  มีหมูยอใส่มานิดหนึ่งทุกคนเจ้าขา ตอนแรกว่าจะเอาผักแพรวมาปลูกคงไม่ได้ปลูกแล้วพี่น้องอยากกิน ไม่เคยได้เจอนะนานๆเจอทีหนึ่ง พี่เขาเอามา เขาขอเขาหน่อยหนึ่ง อร่อย พี่ตาก็ชอบกินผักเหมือนเคยนะทุกคนเนาะ ผักชีลาวสวยมากเลย แซ่บนัว ขนมจีนน้ำปลาร้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า พูดไป พูดเองงงเองทุกคน วันนี้เป็นวันตรุษจีนพอดีทุกคนเจ้าค่ะ เดินมาคอสตูมคนจีน เพราะว่า เรามีเครื่องหัวอยู่แล้ว สาวจีนยุคใหม่ใส่แว่นค่ะทุกคน แซ่บนัว ผักแพรว อร่อย พริกหยวกเราอยู่ไหนอ่ะ ผักมันเยอะกันทุกคน มีก้างด้วย ก้างปลา อร่อยมากไม่ได้ทำกินนานนะ แต่มีพวกเส้นๆเยอะนะ ทุกคน กินเส้นเยอะช่วงนี้ กินก๋วยเตี๋ยวกินขนมจีนกินน้ำยาน้ำเงี้ยว คลิปกินเส้นจะเยอะหน่อย อาจจะมีเสียงก๊กกักก๊กกัก เหี่ยวหมดแล้ว ขนาดกินอยู่ท้องร้องออก มันจะเจ็บ ยอดให้เราไหมทุกคนเอาไปแช่น้ำ แซ่บนัว ไม่มีกระถินด้วยหน้าทุกคน แข็ง มันไม่กรอบ อร่อย สวยไม่สวยหรือว่าไม่กินไม่สุภาพก็ติเตียนกันได้นะคะทุกคนเนาะ ก็ ชอบกินแบบนี้มันได้อรรถรสดีทุกคน ต้มมันเบี้ยว สถานที่มันแคบ พี่น้อง ถ้าใครอยากเห็นเบื้องหลังนะ คลิปพี่ตาได้5,000ก่อนนะ 5,000 คนดูคลิป เดี๋ยวใส่เบื้องหลังให้ด้วย ประมาณ2 โล น้องกินไม่หมด ยำเยอะเกิน อร่อย ไม่เผ็ด แคบหมูมัน <coughs> ไม่กรอบเวลาเราเคี้ยวแล้วมันเข้าไปในซอกฟัน ที่เราอุดฟันมามันเป็นรูทุกคน แซ่บนัว ไม่ใช่แบบ แคบหมูไม่กรอบ มันไม่พองเต็มที่ เนี่ยถ้ามันพองเต็มที่เสียงมันจะกรอบแบบหนึ่ง อันนี้พองเต็มที่ อันนี้ไม่กรอบเลยมั้ย พี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ